สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิว Honda Civic 1.8 S รับรองว่าเด็ดจะเด็ดตรงไหน อยากรู้ใช่ไหม เดี๋ยวช่างปอนพาไปดู สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมปอนมาริโอนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ Honda Civic FB นะครับ 1.8S ปี 2014 ครับ ตัวนี้นะครับผลิตเมื่อปี 2013 แล้วก็จดทะเบียนเมื่อปี 2014 นะครับ บอกเลยนะครับ คันนี้ก็จะมีเครื่องยนต์นะครับ 1.8 กับ 2.0 นะครับ ไล่เลี่ยกันมาเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะครับ คุ้มค่ายังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าสเปคให้ฟังง่ายๆนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ดูที่โครง body นะครับ body เนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้านะครับ แล้วก็ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ โครงสร้างของเขาเนี่ยบอกเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักมาเลยนะครับ เรื่องของคานต่างๆเนี่ยจะเป็นคานเดิมนะครับ เรื่องของโครงสร้างต่างๆ ยังเป็นโครงเดิมเหมือนกันนะครับ โอเค มาดูเรื่องของสีครับ ตัวนี้สีดำนะครับ แต่ ครับเรามีการเก็บงานนะครับของคันนี้มานะครับ แล้วก็สีเนี่ยค่อนข้างใหม่เลยนะครับแลกเกอร์ใหม่หมดเลย อ่ะ มาดูที่ด้านหน้ากันบ้างครับ คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า Civic นะครับไฟเนี่ย จริงๆเนี่ยมันเป็นโปรเจคเตอร์ขึ้นมาแล้ว นะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยจะเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 2.0 เนี่ยมันจะเป็นในหลอด HID นะครับ ตัวนี้กระจังหน้าครับ กระจังหน้าเนี่ยมันจะมีการคาดโครเมียม1เส้นนะครับ แล้วก็ลงไปเนี่ย คือต่ำลงไปเนี่ยมันเป็นสีแบบดำๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นดำแบบ glossy นะครับ ดูดุขึ้นมานะครับอ่ะด้านล่างมาดีกว่านะครับ ด้านล่างเนี่ยมันจะเป็นชุดแต่งนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้แต่งรอบคันเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับ เรามีการใส่ชุดแต่งเพิ่มมาแล้วนะครับ เรียบร้อยสวยจบแน่นอนนะครับ ไฟตัดหมอก นะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับมาดูที่ข้างแก้มดีกว่า มาดูแก้มรถครับ แก้มรถนะครับ ก็เป็นแก้มเดิมๆนะครับ ตรงแก้มก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ตัวนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่แก้มรถนะครับ ยังไม่ท็อปขึ้นมาอยู่ที่กระจกนะครับอ่ะ ล้อแม็กครับ ก็เป็นขอบ 15 นะครับ หน้ายางเนี่ยอยู่ที่ 195 แล้วก็แก้มยางอยู่ที่ 65 นะครับ บอกเลยนะครับว่าตัวนี้ยางปี 2021 ด้วยนะครับอ่ะ ต่อมาเลย ในส่วนของประตูนะครับ ถ้าเป็นเครื่อง 2.0 เนี่ย ในส่วนของที่จับประตูนะครับ มันก็จะเป็น โครเมียมขึ้นมาแล้วนะครับ แต่ตัวนี้ จะเป็นในส่วนของสีเดียวกับตัวรถนะครับ ตัวนี้ กระจกแท้นะครับ มีตา Honda อยู่นะครับ แสดงว่ากระจกทุกบานเนี่ยเป็นกระจกเดิมๆจากโรงงานหมดเลยครับอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ของ Honda Civic FB ครับ อ่ะอยู่ด้านหลัง Honda Civic แล้วนะครับ ก็มาดูที่เติมน้ำมันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้รองรับ E10 E20 E85 นะครับ แล้วก็ 95 ขึ้นไปนะครับ แต่แนะนำให้เป็นพวก9195 นะครับ โอเค มาด้านหลังครับ ตัวนี้มีสปอยเลอร์นะครับ ติดสปอยเลอร์เสริมขึ้นมานะครับ บอกแล้วชุดแต่งรอบคันนะครับคันนี้ ชุดแต่งรอบคันนะครับ ไฟโคมแท้ครับ ไฟเบรกนะครับ ไฟเบรกยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับ แล้วก็กันชนนะครับ มีเรื่องของระบบความปลอดภัยก็คือเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับ2จุด นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดด้านหลังก่อนนะ ตัวนี้นะครับ สามารถเปิดด้วยรีโมทได้นะครับ มันก็จะดังก๊อกๆนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ด้านในเนี่ยพื้นที่ clearance เนี่ยค่อนข้างกว้างเลยนะครับถาดรองมีมาให้นะครับ แล้วก็พวกยางอะไหล่แม่แรงนะครับ ก็ยังอยู่ดีอ่ะความเดิมนะครับ บอกแล้วนะครับว่ารถคันนี้โครงสร้างเดิมนะครับ แต่มีการเก็บสีมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านล่างกันดีกว่านะครับ Civic คันนี้ทำอะไรมาบ้างครับ ด้านล่างของเรานะครับ ก็มีการตรวจเช็คทำความสะอาดนะครับ แล้วก็พ่นกันสนิมมาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้บอกเลยนะครับ ยังไม่ค่อยได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายเลยนะครับ ยังเป็นของเดิมจากโรงงานอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในของ Civic คันนี้กันดีกว่าครับ ไปครับอ่ะเอาละครับ เข้ามาด้านในดีกว่าด้านในก็กว้างเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.8 นะครับเร่งประมาณ 2,000-3,000 รอบกันอ่ะนะครับ บอกเลยนะครับ จุดที่ผมประทับใจมากๆเลยนะครับ ในตัวนี้เรื่องของพวกหน้าปัดเรือนไมล์นะครับเขาจะแบ่ง layer ได้2 layer นะครับ แล้วก็ด้านบนอาจจะเป็นพวกดิจิตอลนะครับ ด้านหน้าอาจจะเป็นอนาล็อก แล้วสีของเขาดูสปอร์ตมากนะ ถึงจะเป็นรถปี 2014 นะครับ แต่ก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ คันนี้วิ่งอยู่ประมาณ 141,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าวิ่งน้อยเหมือนกันนะ ในรถปี 2014 นะครับอ่ะคันนี้นะครับเครื่อง 1.8 เนี่ยสังเกตง่ายๆนะครับ ด้านในของเขาเนี่ยจะเป็นสี two-tone นะครับ จะเป็นสีออกครีมครีมเบจหน่อยนะครับ ตรงเรื่องของเบาะนะครับ เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมสีเบจนะครับ ตัวนี้ก็ง่ายๆเลยครับ แล้วก็เครื่อง 1.8 เนี่ยจะไม่มีเรื่องของ paddle shift ที่พวงมาลัยนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะครับ multi function ก็จะมี entertain ต่างๆนะครับ ที่อยู่ทางด้านซ้ายนะครับ อยู่ทางด้านซ้าย แล้วก็ถ้าเป็น 2.0 ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีเรื่องของ paddle shift ขึ้นมานะครับ แล้วก็เรื่องของ cruise control ขึ้นมาพวงมาลัยคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ มี SRS airbag ให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแล้วก็ที่คนขับนะครับ แล้วก็สภาพนี่ยังดูใหม่อยู่เลย นะครับ เรื่องของระบบไฟฟ้ากันบ้างดีกว่านะครับระบบไฟฟ้าเนี่ยก็จะเริ่มที่กระจกเหมือนกันนะครับกระจกก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับมีออโต้1บานที่ฝั่งคนขับนะครับแล้วก็เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับกระจกมองข้างจะเป็นปรับพับไฟฟ้าอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของเครื่องเสียงกันดีกว่าตัวนี้จริงๆอ่ะหน้าจอมันอยู่ที่ประมาณ7นิ้วนะครับแต่ตัวนี้มันไม่ได้มีหน้าจอนะครับเดี๋ยวเราลองเปิดฟังกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้ผมเปิด FM นะ
สัตยาบันรับรองความตกลงหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจระดับ
นะครับแล้วก็เรื่องของคอนโซลต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่สวยงาม อ่ะมาดูแอร์บ้างครับตัวนี้บอกเลยนะครับว่าแอร์ทำมาได้โอเคมากๆเลย นะครับคือ เนี่ยเห็นไหมผมเปิดลมแรงมากนะคือลมแรงมากๆเลยนะครับแล้วก็น้ำยานะครับผมเปิดแค่ประมาณถ้ามี 100% นะครับผมเปิดแค่ประมาณ 40% เองนะ คือเย็นแล้วนะครับเย็นแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปจอดตากแดดอาจจะต้องเพิ่มน้ำยาแอร์ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับโอเคหมวดต่างๆนะครับไม่พูดถึงแล้วกันเนาะอ่ะเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบ CVT แล้วนะครับแล้วก็หัวเกียร์ค่อนข้างใหม่มากๆนะครับ โอเค มาที่เบรกมือนะครับสภาพเนี่ยก็จะมีรอยอยู่ที่หัวนะครับหัวบีบนิดหน่อย นะครับอันนี้นิดหน่อยเท่านั้นแล้วก็ที่วางแก้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลย ที่วางมือ ที่วางมือนี่ใช้บ่อยมากในชีวิตประจำวันนะครับ อ่ะ ต่อมาเลยนะครับ ที่บังแดดเนี่ยคือใหม่มากนะคือสภาพใหม่มากนะครับแต่ว่าในชีวิตประจำวันของผมไม่ค่อยได้ใช้เนาะโอเคพรมนะครับพรมหลังคาดูใหม่สะอาดจริงๆนะครับอ่ะ แล้วผมลืมบอกครับคันนี้มันมีปุ่ม Econ Mode ได้ด้วยนะครับพอกดมาปุ๊บเนี่ยจะมีเรื่องของ Econ On นะครับอยู่ที่ หน้าจอนะครับอยู่ที่เรือนไมล์ นะครับก็ Econ Mode คืออะไร นะครับมันก็จะเป็นเหมือนกับประหยัดพลังงานไปส่วนหนึ่งนะครับอาจจะไม่ได้มากก็น้อยนะครับแล้วแต่ เราใช้ถนนใช้การขับขี่นะครับแล้วแต่อัตราการเร่งของเรานะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูเรื่องของห้องเครื่องคันนี้กันดีกว่านะครับไปครับนี่นะครับคือสภาพห้องเครื่องของ Civic คันนี้ครับ นะครับเราบอกแล้วนะครับเราทำความสะอาดให้หมดนะครับเก็บเอี่ยมเลย นะครับขาหน้า นะครับแล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวานะครับแก้มซ้ายอยู่นู่นแก้มขวาอยู่นี่นะครับน็อต นะครับแล้วก็ ที่ใส่ของเหลวต่างๆนะครับไม่เหลืองแล้วก็ไม่เกาะด้วยนะครับ ถ้าเลขไมล์สูงๆเนี่ยมีคนเขาบอกว่าให้ทำแบบนี้ นะครับให้ดูพวก ควันบ้างแหละให้ดูพวกไอนะครับ ตัวนี้ไม่มีนะ เห็นไหมดึงมาอีกนะครับ ดึงมาจะสุดเลย นะครับ ให้ดูเรื่องของน้ำมันที่มันอาจจะมีการกระเด็นออกมาไหม ไออะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะ เครื่องวิ่งอยู่ประมาณ140,000ไม่มีนะครับสภาพโอเคอยู่ โอเคนะครับ น่าจะเป็นเรื่องของราคากันแล้วครับ น่าจะเป็นเครื่องของราคากันแล้วนะครับไป เดี๋ยวไปดูครับ เอาละครับ มาในเรื่องของราคานะครับ Honda Civic FB นะครับ ตัว 1.8S ปี 2014 กันครับ ราคาเนี่ย ที่มาริโอเปิดนะครับ อยู่ที่ 399,900 บาทนะครับ จริงๆ เริ่มต้นผ่อนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาท ถึง 8,000 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่เครดิตของท่านผู้ชมครับอ่ะ พูดงี้ดีกว่านะครับ คันนี้ได้รับประกันนะครับ 1 ปี 10,000 กิโลนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับ มีรับประกันมากกว่า 180 จุดให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้ฟรีจัดนะครับ ฟรีโอน แล้วก็เครดิตดีเอาไปเลยฟรีดาวน์ครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับ ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ หากท่านผู้ชมคิดว่าหมดแล้วนะครับ ผมแถมมาอีกนะครับ มีบริการส่งฟรีถึงหน้าบ้านด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องขับรถ มารับนะครับ จะได้นั่งรออยู่หน้าบ้านรอรถสไลด์ไปส่งได้เลยครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมปอนมาริโอนะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ FB 1.8S คันนี้ครับ